อ๋อเหรอเนื้อเดียวกัน
เป็นแฮม
อันนี้แฮม
ไหมอ่ะ
สังเกตไหมคะว่าป้าแก้วทำให้ไซส์ใหญ่มากป้าแก้วขายเท่าไหร่อ่ะ
เป็น อืม
แฮมสเต็กจานนี้อยู่ที่120ค่ะ
อันนี้120หรอ
ค่ะ
ป้าแก้ว
ไม่แพงไม่แพง 120 บาทถูกค่ะ
ป้าแก้วได้อะไรอ่ะ
สันในก็120
อันนี้120
ค่ะส่วน
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ pork chop คือจริงๆแล้วอ่ะแต่ก่อนขายแค่110 บาท
อืม
ตอนนี้ต้องขึ้นราคานิดหนึ่งเป็น 155
เออ
แต่ที่เด็ดสุดก็คือคาโบนาร่าป้าแก้วพี่ตั๊กชอบคาโบนาร่ามากป้าแก้ว
อยาก
ป้าแก้วทำคาโบนาร่าให้หนูกินหน่อย
ร้อนร้อนร้อนใหม่ๆเลย
เดี๋ยวทำแล้วร้อนแล้วเดี๋ยวได้วิชาอันนี้เอาไปเปิดร้าน
ตัก เออ
ใส่กล่อง หนึ่งกล่องใส่ช้อนส้อมหนึ่งกันเดินเสิร์ฟที่ตวิ
เออเออป้าไม่ต้องไปแนะนำผิดคนหันมาทางนี้อันนั้นเขากินอย่างเดียวเขาถนัดกิน
หนูกินถนัดกินไม่
อ๋อ
เออ
ป้าแก้วอ่ะเขาอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้มีอาชีพป้าแก้ว
ค่ะ
อืม
เขารู้สึกว่า
จะสอนใช่ไหม
น้องๆที่คือน้องๆเป็นแบบป้าแก้วเนี่ยเป็น
ค่ะ
อืม
สาวประเภทสองอย่างเงี้ย
จ้า
อืม
ถ้าเกิดยังไม่มีอาชีพแวะหาป้าแก้วได้ป้าแก้วมีสูตร
อืม อ๋อ
ค่ะ
หลายอันที่ป้าแก้วให้คิด
จ้ะ
ไม่ห่วง
ตังค์ไหมคะไม่ห่วง
ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เป็นอาชีพที่แท้จริงป้าแก้วเคยสอนนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่มีดังติดตลาดก็หลายคน
อื
อ๋อเคยสอน
หลายคนหลาย
ม
แล้วในป้าแก้วเป็นคนที่มี
คนนะคะ ป้าคิดเขาอยู่ที่15,000เมื่อก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
จ้ะ
แต่ถามว่าตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ คุณมาขอเถอะ
1,500 ฟรี
อย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วคุณเอาไปเกิด
ขาย
โอ้
ป้าสอนฟรี
โหป้าแก้วน่ารักมาก
สอนฟรี เครื่องเทศเราอ่ะมีแค่ ออริกาโน
อ่า
ชีสเราใช้มอสซาเรลลาชีส
อ่า
ส่วนตัวนี้จะเป็นสำหรับโรยหน้าแล้วก็ตัดให้เค็มขึ้นอันนั้นคือพาร์เมซาน
อ่า อ่าฮะ
นะครับแล้วก็อันนี้ถ้าคนชอบทานเห็ดเป็นเห็ดแชมปิญอง
ครับผม
อ่า
นะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
หมูแฮม
พวกเบคอน
เบคอนเบคอน
เบคอนมันเต๋า
จ้ะ
นะคะแล้วก็อันนี้เบคอนทอดกรอบ
จ้ะ
อืม
อันนี้ไข่ส่วนอันนี้เป็นครีมอยากรู้โทรหาป้าแก้วป้าแก้วจะบอก
อ่า
อ๋อเขามีสูตรของเขาว่าทำเอง
ครีมนี้จะต้องทำด้วยตัว
รู
อร่อย้
นะคะมันมีสูตรมันจะต้องมีรสชาติที่
นี่ล่ะ
ได้กลมกล่อมแล้วพอเข้ากับเส้นเข้ากับนู้นเข้ากับนี่มันจะพอดี
อ่ะได้ยัง
นะคะ
แก้วทำอะไรจ้ะ
เราเริ่มที่เอาครีมใส่ไม่ต้องใช้เนยเลยค่ะ
ต้องน้ำมันไหม อ๋อคิดใจเลย โอ้โหนี่นะ
ใช้ครีม
คุณผู้ชมค่ะสำหรับในระหว่างที่ป้าแก้วทำขออนุญาตเล่าจริงๆป้าแก้วค่ะ
นะคะ เราจะใส่ที่ตั้งแต่
เคยทำงานในกองถ่ายนะ
อื
ค่ะ
ม
กองถ่ายป้าแก้วไปกับเพื่อนเนาะแล้วไปเจอดิฉันในกองถ่ายเขาก็ทำให้กินตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ อือฮึ
จนหายไปต่างคนต่างหายไปก็มาเจอกันตอนนางไปเปิดอยู่ที่สนามหลวงกี่ปีแล้วที่สนามหลวงมีร้านกี่ปีแล้วคะ
สนามหลวง ตอนนั้นเปิดสนามหลวงได้2 ปีเราก็เลยไปอยู่ของหล่อ
ตอนอยู่คลองหลอไม่เจอพวกหนูเหรอ
เสาไหนฮะ
อยู่ทุกเส เลยค่ะ
คนละเจนไม่ทันกันหรอกเรา
อ๋อเหรอป้า
เอาง่ายๆเสร็จแล้วใส่แค่ไข่แดง
อ๋อใช้ไข่แดง
เอา
นะคะ
ไข่แดง
แล้วก็
เอาไฟขึ้นไหมคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะเพราะว่าเราใช้แค่ความร้อน
ต้องแล้ว อ๋อ
แค่อุณหภูมิพอเหมาะกับไข่ไม่งั้นเดี๋ยวไข่จะเป็นเกล็ดใช่
จะสุก อ๋อจะสุกค่ะ
นะคะแค่นี้หนีออกมาซะนะคะ อ่ะเราก็จะได้
นี่คุณแม่ มีรูปป้าแก้วมาเป็นนางโชว์ด้วยไหน
สวย
เรือล่าง
แต่ก็สวยๆนะ
เป็นรูปที่เก็บไว้ได้แค่ใบเดียว
ภาพมันเก่ามาก ดูดิแต่ป้าแก้วสวยมากเลยคุณผู้ชม
สวยมากเลย
โอ
ไปเจอพี่ไก่วรายุทธได้ยังไงอะคะ
้ ตอนนั้นเป็นเด็กเสิร์ฟ
ค่ะ
อยู่ราชาวิมานลอยน้ำใช้ชื่อปณิพีนะคะ
ตอนนั้น ตอนนั้นสวยอย่างนี้หรือยังหรือว่ายัง
เป็นเด็กหัวโปกไม่มีอะไรเลยเพิ่งจบมัธยม
ยังหัวโปก
นี่เห็นบอกว่าพี่ไก่เป็นคนฝากป้าแก้วเนาะพี่อาซ่า
ค่ะก็แนะนำให้ไปที่อัลกาซ่าแต่พอเปิดประตูมาปุ๊บข้างในเขาเต็มที่เลยนมต้มผมยาว
ซึ่งเรายังไม่มีอะไร
ตกเลยค่ะ
ป้าแก้ว
บ้านเลยอ่ะ
ตีใจกลับบ้านนะ
โอ้
แต่ก็
แต่ป้าแก้วไม่รัก
กลับ